เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะทำให้ตาไม่เบี้ยวแล้วค่ะ ตกใจตลอดเวลาแล้วก็น่ากลัวนะคะ
3 อย่างที่จะได้เมื่อดูจบคือ 1. รู้สิ่งที่คนพลาดบ่อยในการวาดตา 2. วิธีการแก้และ 3. ตอบคำถามยอดฮิตวาดตายังไงให้เท่ากัน ถ้าใครดูจบก็เอาไปเลยทั้งความรู้แล้วก็ความรู้สึกดีๆจากการวาดนะจ๊ะ ซึ่งข้อผิดพลาดยอดฮิตอันแรกก็คือ การที่วาดเปลือกตาด้านบนและด้านล่างเท่ากันค่ะ
บอกเลยว่าเกิน 50% ของคนที่เพิ่งวาดตาจะชอบพลาดตรงนี้ค่ะ เพียงแค่เราเนี่ยเพิ่มให้ตรงเปลือกตาด้านบนมันหนาขึ้น ก็จะสามารถทำให้ดวงตาของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติแล้วก็โปรมากยิ่งขึ้นได้แล้วค่ะ
ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยแค่ข้อแรกก็พลาดแล้วไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าดิฉันเองก็เคยทำผิดแบบนี้เหมือนกันค่ะ ดูจากวิดีโอนี้ได้เลยเป็นหลักฐานชั้นยอด พลาดได้ก็พัฒนาได้นะจ๊ะสู้ๆและข้อผิดพลาดข้อ 2 คือวาดตาน่ากลัวเกินไปค่ะ
เป็นเพราะว่าวงกลมด้านในเนี่ยให้มันลอยอยู่ในดวงตามากเกินไป จึงทำให้ดวงตาเนี่ยดูเหมือนกับตกใจตลอดเวลาแล้วก็น่ากลัวนะคะ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าเวลาที่นักเรียนนะคะ ส่งมาหาเนยเขาจะชอบวาดเป็นอย่างนี้เนาะแล้วเนยก็จะตีกลับไปทุกครั้งเพราะว่าน่ากลัวเกินไปค่ะ เราควรวาดให้บางส่วนของในตานะคะ หลบเข้าไปใต้เปลือกตาด้านบนด้วยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ดวงตาก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแบบหลายร้อยเท่าเลยค่ะ
ถ้าใครดูอยู่แล้วชอบเนี่ยสามารถถ่ายภาพขณะที่วาดแล้วก็ดูคลิปนี้นะคะ ส่งมาให้ในทาง IG Story ได้เนาะคือดีใจมากทุกครั้งที่มีคนเอาเนื้อหาไปใช้จริงๆนะจ๊ะ อย่างเช่นนักเรียน 2 คนของเนยที่โชว์ภาพมานี้เนาะเขาก็ชอบส่งมาให้ทาง DM เนยก็จะแบบเอ้ยดีดากรีดกราดแล้วก็จะ repost ให้ทุกคนที่ส่งมาเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าใครคิดว่าเคล็ดลับ 3 ข้อยังไม่จุใจอยากจะรู้เคล็ดลับของทุกส่วนบนใบหน้าเลยเนี่ยสามารถมาลงเรียนคอร์สวาดหน้าสไตล์เกาหลีฉบับเต็มได้ ซึ่งเราขยายให้สมัครได้ถึงสิ้นเดือนเมษาตามคำเรียกร้องของทุกคนจ้า ทักสอบถามแอดมินได้ที่ LINE ที่ขึ้นภาพได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ และข้อผิดพลาดที่ฮิตที่สุดใน 3 โลกคือการที่วาดตาไม่เท่ากันค่ะ
ซึ่งเนยจะมาสาธิตวิธีการแก้นะคะใน 2 แบบซึ่งเป็นหน้าตรงแล้วก็หน้าเฉียงนะคะ เป็นมุมที่คนวาดบ่อยที่สุดเนาะอย่างแรกเลยคือเนยจะบอกให้นักเรียนค่ะ วาดเป็นสี่เหลี่ยมล้อมรอบหน้าของตัวละครก่อน แล้วบริเวณตาเนี่ยก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะคะของสี่เหลี่ยมโดยเนยจะแบ่งออกมาเป็น 5 ส่วน แล้วส่วนที่เป็นตำแหน่งของตาก็จะอยู่ประมาณช่องที่ 2 กับช่องที่4เนาะเพียงเท่านี้เนี่ยก็จะทำให้ตาไม่เบี้ยวแล้วค่ะอย่างของด้านข้างเนี่ยก็ใช้วิธีการเดียวกันเนาะแต่ว่าพอมันเป็นด้านข้างใช่ไหมคะเราอ่ะจะเห็นหน้าฝั่งนี้ใหญ่กว่าหน้าฝั่งนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้มันหันด้านข้างนิดเดียวก็ไม่ได้ห่างกันมาก แต่พยายามทำให้ดวงตาฝั่งนี้เนี่ยมันใหญ่กว่าฝั่งนี้นิดหนึ่งนิดเดียวก็พอนะเพียงเท่านี้ก็จะทำให้ตาไม่เบี้ยว แล้วก็ไม่ห่างแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีสเกลชัดเจนเนาะต่อมาในการแก้ตาเหล่วิธีการทำอย่างไร สมมติว่าคุณวาดวงกลมมาอย่างนี้ แล้วคุณน่ะอยากจะให้มันมองไปทางนี้ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็วาดตัววงกลมอีกอันนึงอ่ะไม่เท่ากัน มันก็จะดูเหมือนตาเหล่ๆนิดนึงอะค่ะ หรือว่าวาดวงกลมไปอีกฝั่งนึงเลย นี่ก็ผิดเช่นกันค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับตาคือห่างออกไป นอกจากการที่ไปในทิศทางเดียวกันแล้ว เราก็จะต้องมาเช็คด้วยว่าดวงตาเนี่ยมันลักษณะขนานกันหรือเปล่า ขนานกันหมายถึงยังไง ถ้าเนยวาดดวงตาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หันไปทางซ้าย เนยวาดอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ ถ้าเนยวาดอีกดวงนึงเนี่ยในตาด้านในอีกอันนึงเป็นแบบนี้แสดงว่ามันไม่ขนานกันค่ะ เพราะดูสิอย่างนี้กับอย่างนี้มันไม่ได้ขนานไปแนวเดียวกันใช่ไหมคะ พอเป็นอย่างนี้แล้วก็จะทำให้ดูดวงตาไม่เป็นธรรมชาติได้ค่ะ ดังนั้นลองสาธิตให้ดูอีกอันนึง เช่นสมมติว่าหน้าเนี่ยหันไปด้านนู้นเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็ยังขนานกันอยู่นะคะ ดวงตายังขนานกันอยู่ แต่ว่าในตาของฝั่งนี้เนี่ยมันอาจจะมีความใหญ่กว่าในตาของอีกฝั่งหนึ่ง รูปทรงตรงนี้ก็ยังจะมีความขนานกันอยู่เช่นกันค่ะ
จริงๆก็ยังมีอีกมากมายนะคะเกี่ยวกับเรื่องความผิดพลาดในการวาดตา ถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก หรือว่าอยากจะให้สอนส่วนอื่น หรือว่าเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับการวาดนะจ๊ะ ก็คอมเมนต์มากันได้ ระหว่างรอคลิปหน้าเนี่ยก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ที่สอนวาดผมเหมือนกัน หรือว่าดู playlist tutorial สอนวาดรูปอื่นๆ เพื่อซ้อมมือไว้ก่อนนะจ๊ะ วันนี้เนยก็บ๊ายบาย